สวัสดีครับบรรยากาศยามเย็นๆหลังเลิกงาน เดี๋ยวน้าเล็ก มาเลี้ยงปลาแรดที่อยู่ในสวนของเรานะ นี่ก็เป็นความสุขของน้าเล็กที่ มีโอกาสได้ เอาแบบว่าเศษอาหารหรือว่าสิ่งที่เรากินไม่หมด เอามาแบ่งปันให้ ปลาที่อยู่ในคลองฮะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะก็มีมันที่เราต้มแล้วเรากินไม่หมด และอันนี้ ถั่วงอก แล้วก็ ใบโหระพา เดี๋ยวเราจะโยนให้ ปลาที่อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยใส่ลงไปเนี่ย นะ นี่แหละผักที่เราบอกว่า เราไม่กินหรือกินไม่หมดเนี่ย โหระพาดูว่าเขาจะกินไหม นี่ฮะมันถ้าเราจะให้ทั้งก้อนมันก็ ทรมานเกินไปอ่ะน้าเล็กก็บี้นะ เนี่ย บี้ ให้เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยปลาจะได้กินง่ายๆนะ นี่แหละความสุขของเรานะ ไม่ต้องมีผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นเราทำแล้ว เห็นเขามากินเราก็มีความสุข นี่ บี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆเราต้มแล้ว ก็ เป็นมันในสวนเรานี่แหละนะ เมื่อวานน้าเล็กนึ่งเยอะไปหน่อย กินไม่หมดฮะกินไม่หมด กินไม่หมดเลยต้องเอามาแบ่งปันเนี่ย ความสุขของเรานะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะ ได้เห็นปลาในคลองของเราเนี่ยนะ เดี๋ยวค่อยดูนะว่าเขาจะมากินหรือเปล่า โอ้โหดูฮะนะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ยมากินกัน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยฮะเนี่ยโน่นโน่นโน่น โน่นฮะเยอะเลย นี่แหละ ความสุขของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละ เยอะเลยฮะอยู่โอ้ยนี่ฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ฮะ นี่ตัวใหญ่ๆมากันเพียบเลย นะ โน่นโน่นฮะเพียบเลยโอ้โห เยอะเยอะเยอะ ปลาในคลองธรรมชาติฮะนะ ในบ่อธรรมชาติ ฝูงปลาแรดตัวกำลังงามๆฮะเท่าฝ่ามือเนี่ย นะโน่นฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกัน โอ้ย อ้าวครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ